ต่อไปหมายเลขเจ็ด เฮ้ย เออเอา ในคือเก่าหันละเฮ็ดจังไดก็ได้ หมายเลขเจ็ดอันนี้ก็เป็น ลูกโลกนะครับลูกโลกจำลอง แต่ไม่มีอ่าไม่มีรายละเอียดอะไรเลยนะครับหมายเลขเจ็ดนะครับ สวัสดีครับผม มื้อนี้ก็มา พบมาพ้อกับช่องครูดี้ Channel คือเก่าแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้ก็สิพา มาเบิ่งนะครับหรือว่าพามาตัดสินสื่อการเรียนการสอนของนักเรียนนะครับ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะครับ ซึ่งเขาได้จัดทำ สื่อการเรียนรู้นะครับในรายวิชาภูมิศาสตร์นะครับก็จะช่วยให้ ทุกท่านนะครับตัดสินว่าสื่อ อันไหนนะครับที่สมควรที่จะได้ที่หนึ่งนะครับ ก็ถ้าคิดว่าอันไหน นะครับน่าสมควรที่จะได้รางวัลชนะเลิศก็ คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะครับตามหมายเลขเลยนะครับ พามาดูอันที่หนึ่งเลยครับ อันที่หนึ่งอันนี้เป็นสื่อ ภูมิศาสตร์นะครับเขาทำเกี่ยวกับ ลักษณะนะครับ ลักษณะภูมิประเทศนะครับระดับสูง ต่ำของพื้นที่นะครับเนี่ย ก็คือเป็นแผนที่ประเทศไทยนะครับอันนี้ ลักษณะสูงพื้นที่นะครับ เชิงพื้นที่นะครับ ถ้า ชอบก็คอมเมนต์มาเลยนะครับอันนี้หมายเลขหนึ่งนะครับ อ่าต่อไป สื่อชิ้นที่สองนะครับ อันนี้ก็เป็นของม สามเหมือนกัน ก็ทำเกี่ยวกับ อันนี้เขาบอกว่าเขาทำเกี่ยวกับการจำลองนะครับ ลักษณะของ พื้นที่และป่าไม้นะครับในอดีตและปัจจุบันนะครับอันนี้คือ อดีตนะครับเขาจะเห็นก็จะเห็นว่ามี ป่าไม้นะครับอันนี้ป่าไม้แล้วก็มีภูเขามีต้นน้ำลำธารนะครับที่อุดมสมบูรณ์นะครับแต่ในยุคปัจจุบันนะครับมันได้เปลี่ยนแปลงมาเป็นการสร้างอาคารบ้านเรือนเป็นตึกนะครับภูเขาก็หายไปนะครับ ก็สร้างเป็นตึกแทนนะครับเป็นอาคารบ้านเรือนแทนนะครับเป็นสิ่งก่อสร้างสิ่งปลูกสร้างที่ เกิดขึ้นตามยุคตามสมัยนะครับอันนี้ชิ้นที่สองนะครับ ถ้าชอบก็ กดคอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะครับ ต่อไปชิ้นที่สาม อันนี้ก็เป็นลักษณะ คล้ายๆกันเขาจำลองลักษณะ ภูมิประเทศเหมือนกันนะครับ โอ้ยเนาะ <laughs> เอา ตามสภาพนั่นแหละครับ เนี่ยก็บอกว่าอันนี้เป็นที่ราบ ทะเลทราย ก็มีทะเลทราย อันนี้ภูเขา อันนี้ก็น่าจะเป็นภูเขาเหมือนกัน อันนี้น่าจะเป็นอะไร อันนี้ ภูเขายอดราบ หน้าผา โอ้ย กินง่ายเนาะสู เอาอันนี้ก็น่าจะเป็นป่าไม้นะครับ เออ ทุ่งหญ้าป่าไม้ เอาโอเค อันนี้หมายเลขสามนะครับ ต่อไปอันนี้เป็นหมายเลขสี่นะครับ อันนี้ก็เป็น อ่า เหมือนกันนะครับ ลักษณะภูมิประเทศของประเทศไทยนะครับ เป็นลักษณะในเชิงพื้นที่นะครับ สูงต่ำ ของลักษณะภูมิประเทศเหมือนกันนะครับ การจำลอง แต่ละเส้นสีนี่ครับ สีน้ำตาล หนึ่งพัน เมตรขึ้นไปอะไรก็ลดหลั่งกันลงมาเรื่อยๆนะครับ จำลองแผนที่ประเทศไทย อันนี้จะเป็นหมายเลข สี่นะครับ ถ้าชอบก็คอมเมนต์นะครับ มาใต้คลิปได้เลยนะครับ ต่อไป หมายเลขห้าครับ ก็เป็นแผนที่ประเทศไทยเหมือนกัน อ่า อันนี้ ไม่ไม่ไม่เป็นการไม่ใช่การจำลอง อ่าลักษณะ ภูมิประเทศนะครับ แต่เป็นการแบ่ง ภูมิภาคนะครับของ อ่าในประเทศไทยนะครับ ว่ามีกี่ภูมิภาคนะครับ อันนี้แผนที่ประเทศไทย โอเค หมายเลขห้านะครับอ่ะต่อไป หมายเลขหกนะครับ อันนี้ก็เช่นเดียวกันครับ เป็นแผนที่ประเทศไทยที่เป็นการ แบ่งภูมิภาคตามสีนะครับ นี่ก็จะมีเหนือตะวันออกกลาง ตะวันออกเฉียงเหนือตะวันตกตามสีเฉดสีที่เขากำหนดมานะครับ ถ้าชอบก็คอมเมนต์มานะครับ นี่หมายเลขหกนะครับ ต่อไปหมายเลขเจ็ด เฮ้ย เออเอา ในคือเก่าหันละเฮ็ดจังไดก็ได้ หมายเลขเจ็ดอันนี้ก็เป็น ลูกโลกนะครับ ลูกโลกจำลอง แต่ไม่มีอ่าไม่มีรายละเอียดอะไรเลยนะครับ หมายเลขเจ็ดนะครับ จะติดอะไรโอ้ยเบิ่งบ่ออกเลย เอาก็ตามสภาพนั่นแหละนะครับ ถามว่าได้คะแนนไหมก็ได้นะครับ นี่หมายเลขเจ็ดถ้าชอบก็ กดไลค์เอ้ยโทษทีถ้าชอบก็ <laughs> กดคอมเมนต์ใต้คลิปมาได้เลยนะครับ อ่าเดี๋ยวจะพาไล่เรียงดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่าหมายเลขเจ็ดนะครับนี่หมายเลขเจ็ด ก็หมายเลขหก หมายเลขห้า แล้วก็หมายเลข สี่นะครับ อืม โอ้งามงามงามหมายเลขสี่นี่ก็ได้ ต่อไปอันนี้หมายเลขสามนะครับ นี่หมายเลขสาม ต่อไป เออเฮ็ดจังซี่ก็สิสมคะแนนอยู่ดอก นี่หมายเลขหนึ่งนะครับ เอ้ยโทษทีหมายเลขสองนะครับ อ่าส่วนอันนี้หมายเลขหนึ่ง อ่าโอ้งามอันนี้ งาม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  นี่หมายเลขหนึ่ง โอเคครับถ้าชอบ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดติดตาม ช่องครูดี้ Channel เหมือนเดิมนั่นแหละครับเพื่อจะ ไม่พลาดการรับชมนะครับคลิป ใหม่ๆนะครับต่อๆไปของครูดี้ คลิปนี้ก็ มีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ